สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง CT Story นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกดขอรหัสพินอีกครั้งนะครับ หลังจากที่
Okay.
รอมานานประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ทุกๆ หนึ่ง เดือนนะครับ เราต้องขอรหัสพินใหม่ทุกครั้งนะครับ คือถ้าได้รหัสพิน
Okay.
เดิมมาแล้ว เราสามารถที่จะกรอกรหัสพินเดิมได้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เราก็เข้าไปที่ตัว Google Chrome นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Google AdSense นะครับ จากนั้นกดค้นหานะครับ จากนั้นเลื่อนหาที่คำว่า Google AdSense นะครับ หลังจากที่เรารอประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คือของผมจะประมาณวันที่สามสิบนะครับ คือผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้นะครับ จากนั้นเรากด ตรงคำว่ายืนยันนะครับ จากนั้นกดส่งรหัสพินอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็กดส่งรหัสส่งพินอีกครั้งหนึ่งครับ แค่นี้ก็เสร็จการส่งขอรหัสพินใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ที่เข้ามารับชมนะผม ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ